สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะกุ๊กไก่จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครที่เป็นองค์หญิงสามค่ะในเรื่องดาราจักรรักลำนำใจค่ะหรือว่า Love Like the Galaxy นะคะ ซึ่งเรื่องราวที่กุ๊กไก่กำลังจะเล่านี่นะก็จะเป็นการที่กุ๊กไก่ไปดำน้ำมาจากนิยายเวอร์ชั่นภาษาจีนนะคะ ซึ่งในซีรีส์เนี่ยนะน่าจะมีการปรับเปลี่ยนไปนะคะทุกคนก็ฟังเอาสนุกๆนะคะ ใครที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้นะคะ สามารถย้อนไปฟังคลิปอื่นที่กุ๊กไก่เนี่ยหยิบมาเล่าเพิ่มได้นะคะ ลองดูใน playlist ก็ได้ค่ะ สำหรับองค์หญิงสามเนี่ยนะคะ ในนิยายเนี่ยนะ เวลาที่นางเนี่ยลงมือกลั่นแกล้งนางเอกทีไรตอนเจอหน้ากันในวังเนี่ยนะ ก็มักจะทำไม่สำเร็จเพราะว่ามีพระเอกหรือไม่ก็มีองค์หญิงคนอื่นเป็นองค์หญิงรองบ้างอะไรบ้างนะ มาคอยช่วยนางเอกไปอยู่เสมอจริงๆแล้วอ่ะนางแทบไม่เคยรังแกนางเอกได้เลยนะคะ แล้วเรื่องจุดต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวที่องค์หญิงสามเนี่ย ไปสมคบคิดกับน้าหรือว่าเสี่ยวเย่โหเนี่ยในซีรีส์เนี่ยนะเขาผูกปมเอาไว้ แต่ว่าในนิยายเนี่ยไม่ได้ผูกปมเอาไว้ลึกซึ้งขนาดนั้นนะไม่มีตรงจุดนี้ ทีนี้ถ้าตามความเข้าใจของกูไก่นะคิดว่าในซีรีส์เนี่ยมีการปรับบทให้เนื้อหาองค์หญิงสามเนี่ยดูมีความร้ายมากขึ้นแรงมากขึ้น ทีนี้จุดจบของนางเนี่ยนะอาจจะเป็นอะไรที่น่ากลัวยิ่งกว่าในนิยาย คือจริงๆในนิยายอาจจะเรียกว่าจุดจบก็ไม่ได้ในนิยายเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าอ่าในซีรีส์ก็ทำให้เห็นเหมือนกันตรงเนี้ยคล้ายกันก็คือลูกของฮ่องเต้ที่เกิดจากพระสนมเย่เนี่ยนะ ก็จะได้แต่งเข้าสกุลเซวียนของฮองเฮา ส่วนลูกของฮองเฮาเนี่ยก็จะได้แต่งเข้าสกุลเย่ของฝั่งพระสนม คือเป็นการเหมือนผูกความสัมพันธ์กันน่ะ ทีนี้นะ องค์หญิงสามเนี่ยนางก็โชคดี เพราะว่านางเป็นลูกของพระสนมเย่ใช่ไหม คนที่นางแต่งด้วยเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างดีมีเกียรตินะ ไม่ค่อยจะวุ่นวายเท่าไหร่ ในขณะที่องค์หญิงห้า องค์หญิงห้าเนี่ยนะ เป็นลูกของฮองเฮา เออ ได้แต่งกับฝั่งของสกุลเย่ แต่ว่าคนที่องค์หญิงห้าแต่งด้วยเนี่ยคือแบบไม่โอเคไง ตอนแรกตอนช่วงที่อยู่ในวังตอนที่นางเอกเนี่ยนะ เป็นคู่มั่นอยู่กับพระเอกใช่ไหม ใครต่อใครนี่ก็คือกาหัวนางเอก แล้วก็กลั่นแกล้งนางเอกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นองค์หญิงห้าเอ่ย องค์หญิงสามเอ่ย แต่จริงๆในนิยายเนี่ย องค์หญิงห้านี่คือลงมือหนักหน่วงกว่าผู้ใดเลยนะ องค์หญิงสามนี่คือเบาๆมากเบเบสุดๆ ตอนเนี้ยตอนที่นางเอกอยู่ในวังเป็นคู่มั่นนี่ก็คือเหมือนคล้ายๆว่าแบบทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รวมหัวกันซะทีเดียว แต่ว่าอะมีนางเอกเป็นเป้ารุมรังแกนางเอกอยู่คนเดียว แต่ว่าหลังจากที่เรื่องราวมันดำเนินผ่านไปนะ คนที่เพิ่งมาฟังเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะขอแทรกตรงนี้นิดนึงว่าสรุปแล้วการมั่นของนางเอกกับพระเอกครั้งนั้นเนี่ยก็คือล่มไป แล้วนางเอกกับพระเอกเนี่ยก็แยกกัน ก็คือว่าพระเอกเนี่ยได้รับคำสั่งให้ไปอยู่ที่ชายแดน แล้วก็แยกกันอยู่ตั้งห้าปี ช่วงเวลานี้นี่เองนะ ก็คือองค์หญิงทั้งหลายต่างก็แต่งงานไปมีเรื่องมีราวของตัวเองใช่ไหมพอตอนหลังนะ ตอนช่วงที่พระเอกเนี่ยกลับเข้าเมืองหลวงมาแล้วผ่านไปแล้วห้าปีเนี่ยนะ กลายเป็นว่าองค์หญิงสามกับองค์หญิงห้าเนี่ยนะ คือจากเดิมเคยเพ่งเล็งนางเอกตอนนี้ก็ตีกันเองค่ะ ต่างคนต่างก็เป็นลูกคนละแม่นะ แล้วก็คือทะเลาะกันรัวๆอยู่ตลอดเวลา องค์หญิงสามเนี่ยหลังจากห้าปีผ่านไป ก็ได้พัฒนาความสามารถของตัวเองอ่ะคือในซีรีส์นี่พูดคล้ายกันว่าตอนแรกองค์หญิงสามเนี่ยเหมือนไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ แต่ว่าพอผ่านไปห้าปีค่ะ อยู่ดีๆก็ฝีปากนี่ก็คือเฉียบคมขึ้นมากประหนึ่งว่าได้องค์พระสนมเย่มาสิงร่าง คือไม่ว่าจะเถียงทะเลาะอะไรกับองค์หญิงห้านี่ก็คือชนะไปซะทุกดอก ก็หยิบเอาเรื่องราวที่แบบว่าไม่น่าพูดไม่น่าพิสมัยของฝั่งสามีองค์หญิงห้ามาเยาะเย้ยรัวๆค่ะ โอ้ดีมากค่ะ ปากเก่งมากค่ะ แล้วพูดไปพูดมาเนี่ยนะคะ ก็คือทะเลาะกันจนแบบว่าแทบตายไปข้างนึง แต่ว่าองค์หญิงสามชนะองค์หญิงห้าเฉย เออ แล้วก็ยังลากนางเอกนะ เข้ามาเป็นตัวร่วมในวงการเมาท์มอยนี้ด้วย เพราะงั้นอ่ะจุดจบเนี่ยนะขององค์หญิงสามเนี่ยก็อาจจะดูแบบเหมือนไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ ทีนี้ในความคิดของแอดเนี่ยในซีรีส์นะเขาผูกปมมากขึ้น จริงๆไอฉากงานเลี้ยงที่ตอนหลังผ่านไปห้าปีที่มาทะเลาะกันเนี่ยแล้วองค์หญิงสามชนะอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่าไม่รู้ว่าองค์หญิงสามคือจะโดนอะไรก่อนหรือเปล่า เพราะว่าก็คือทำตัวเกเรน่าดูนะในซีรีส์ เราต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าจะมีการปรับบทยังไง แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะ โครงหลักๆจากนิยายเนี่ยนะเขาหยิบใส่เอาไว้หมด แต่ว่าเรื่องราวยิบๆย่อยๆเนี่ยมีการแต่งเติมเสริมเพิ่มทำให้ตัวละครทุกตัวเนี่ยนะคะ ดูมีมิติมากขึ้น ดูเรียวมากขึ้น เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น อย่างนางเอกเองเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดถึงการค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ จากเหมือนตอนนี้ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ แต่เดี๋ยวก็คือจะค่อยๆรักกับพระเอกจนจบลงได้ด้วยดี อ่ะเรื่องนี้จบดีนะทุกคนหรืออย่างตัวละครพระเอกเนี่ยนะก็ดูมีความเป็นคนมากขึ้นในนิยายนี่คือจะดูเข้มแข็งเย็นชาดูโหดดูอะไรแล้วก็ดูคลั่งรักนางเอกมากกว่านี้นะแต่ในซีรีส์คือปรับให้มันดูละมุนขึ้นเยอะเลยค่ะจริงๆซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ติดอกติดใจหลายคนมากๆเวลาลงคลิปที่ไรนะก็จะมีคนเลือกข้างเมนนู้นเมนนี้กันประจำค่ะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยนะคะใครอยากรู้ตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะเรื่ององค์หญิงสามในนิยายอาจจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าอ่ะเท่าที่มีก็คือได้หยิบมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะไว้รอดูกันค่ะว่าซีรีส์นะคะองค์หญิงสามจะมีจุดจบยังไงคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ